นี่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่มามิ้นน้อย โอ้โห
อะไรแอน
หนอนอะไรไม่รู้เนี่ยดำมากเลยมิ้นดู นี่โอ้โหดำมากเลย
ไหนไหนนอนอะไร
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยทำไมหนอนมันน่ากลัวอย่างนี้เฮ้ย
อุ้ย ทำไมหนอนตัวใหญ่จังอ่ะ
เฮ้ย
ไหนปูยังไม่เห็น
อุ้ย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 
ไหนปูยังไม่เห็นเลย
มันต้องเอาอย่างนี้มิ้นมันต้องเอาอย่างนี้ลูก นี่นี่นี่
อะไรอะไร
นี่โอ้โหดู
มินตีอะไร
โอ้โห
ไปดูสิ
โอ้โหว่าทำไมดอกไม้เราหายไปไหนหมดวะ
น้ำท่วมด้วย
นี่
ให้แปรกิน
อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ
นี่
ให้แปรข้างหลังนั่นน่ะ
เฮ้ยมันเดินมาแล้ว
วิ่งตามแรบ วิ่งตามแรบเลย
มินน้อยถึงกับกรี๊ด
มินมาดูดิ
มาดูใกล้ๆแล้ว
ไปใกล้ๆได้เลยไปดูลุงเสือนะไป
โอ้ โอ้โห มันกระดึบกระดึบมามานี่
มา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 
ลุงเสือน่ะ
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้นี่มาตรงนี้
เอา
ระวังเหยียบระวังเหยียบ
โอ้ย
โอ้ย โอ้โหดู
นอนกัดดอกไม้ไปแอน
มา
มัน
แล้ว
เหนียวเลย
กำลังคลานกระดึบกระดึบไปแล้ว
โอ้เหนียวเลยเหนียวเลย
ดูใกล้ๆดูกับลุงเสือไป
บินแล้วเร็วบิน
แล้วมันมาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ได้ดูเลยเหรอ
ไปแล้วทุกคนไปแล้ว
โอ้โหสอง เหนียวเลยเหนียว
เอารับเสร็จแล้วเหรอ
นี่ ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ลำ
พาดมันไม่ใช่
มาไม่ครบบ่
มันมาเป็นตระกูลเลยพี่น้อง
สองเจ้าภาพ
เอาเจ้าภาพอ๋อ
เฮ้ย
อ้าวมีอีกเหรอ
โอ้
เจ้าภาพมาเองเหรอ
มันมาทั้งตระกูลเลย
โอ
รอพี่มน
้
อ๋อ
โอ้
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
มินมา อะไร
เฮ้ย
เดี๋ยวที่มาดูเลย
เฮ้ย
เรียกยาชีมาดูบอ
เฮ้ย เฮ้ย
มันคลานไปไหนน่ะ
เฮ้ยจิมแม่เจ้าได้
มันไปไหน ไหน
ตัวใหญ่เหรอ
กินดอกไม้ไปแอนหมดแล้ว
ไหน
ก็รอเจ้าภาพอยู่นะคะทุกคน
นึกว่าจิมแม่เจ้าได้ที่ไหนใบไม้
ไหนไหนไหนน้องมินมา
โอ้โห
จัดการสิ
มานี่มาใกล้ๆแม่มาใกล้ๆ
จัดการ
ให้ไปแอน
มา มาเร็วเร็ว
ไปให้ไปแอนให้ไปปุ๊กไปไปปุ๊กไป
เร็ว
ให้ไปปุ๊กลุงเสือก็ได้ไป
โอ้โห
เอา
มากิน
มันไม่ไป
โอ้ยอย่านะที่ไหน
มานี่มานี่เลย
เอาหาลุงเสือเลยหาลุงเสือ
มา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 
หาลุงเสือไป
โอ้โห
หาลุงเสือได้อยู่
ออกแล้วออก
มามา
ไปนี่ไปนี่ไปทางนี้ไปทางนี้
แล้ว
หาลุงเสือมารับมาหน่อยลุงเสือมารับมาหน่อย
วิ่งเลย
โอ้มินเร็ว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 เดี๋ยวไปดูเร็วไปดูยัง นู่นกระดึบกระดึบไปแล้วนั่น
ไปดูใกล้ๆไหม
ไปเร็วไปดู
เดี๋ยวพาไปดูมา
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆเร็ว
มันจะไปไหนเนาะเนี่ยมันจะไปหาต้นอะไรกิน
ก
<laughs>
ต่อเนี่ย
อดเสาเดียวดาย
โอ้โหดู นี่ฮะ
กอดเสาแน่น
มันจะคลานไปหาต้นอะไรกินต่อไป
ดอกไม้หมดเลยพี่น้องมันกินจนหมดเลยมันแสดงว่ามันชอบกินดอก
กระดึบกระดึบ
กินทั้งดอกกินทั้งใบเลยดู
โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงจุดหมายปลายทาง
มาเดี๋ยวป้าแอนพาไปมา ป้าแอนพาไปไม่ต้องกลัวไม่ป้าแอนอุ้ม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 อุ้มเฉยๆไม่ต้องไม่ได้พับไม่อุ้ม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  อุ้ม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 
อุ้ม
อุ้ม
นอนขึ้นไม่ได้อุ้มอยู่
อุ้มมานอนขึ้นไม่ได้นี่มันอยู่นี่
เออ
เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่
ขึ้นไม่ได้
อ้วนหัวจิกบาดนี้
ไอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เพื่อนหัวจิกวันนี้
ไอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ด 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 ไอ้เจ็ดเจ็ด เอ้ยไอ้กระดึกกระดึกกระดึก
จะร้องอยู่เมื่อกี้เออ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปไหนไปไหนไปไหนเอ๊ะไอ้หนาไปไหน
หยอกน้องเฉยบอก
เอ้ยไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้ยมันมีบักเทิน
เทินสายสายเบิ้งอีแม่บายเบิ้งดู
เฮ้ย มันอย่าบอกแล้วมันจะไปต้นไม้อีกเดี๋ยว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 เอาลงตรงนี้
ไหน
มันจะกลับมา
ลงตรงนี้
มันจะกลับมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องกลัวอยู่กับแม่อย่ามีกับแม่ต่อไป
มันจะกลับมา
เดี๋ยวเบะ
มากินต้นไม้ต่อแล้ว
ใส่เบะใส่ไปเอาหลานก่อน
จะไปไหนเหรอ
เฮ้ย
ไปไหนจะไปไหน
เฮ้ย
มันไม่กัดหรอกเบะเดี๋ยว
ดู
เบะจะ
แม่มันไปอีกแล้วแม่มันจะเดินไปแล้วแม่
พูดกับมัน อ้าว ไปไหน
แม่นี่อีกตัวหนึ่งแม่มันไปแล้วมันไปแล้วแม่ดันมา
ไหน โอ้โ
เร็วเร็ว
มัน
ห
เร็วเร็ว
รู้ว่าต้นนี้อร่อยที่สุด มันก็ไม่ยอมไปที่อื่นหรอก มันจะกลับมากินต้นเดิม
เร็วแม่เร็วเร็วเร็ว
ไปไหนวะ ไปไหน ไปไหน
นี่
โอ้ยมันกลัวแม่ มันกลัวเบะ
อย่ากรีด
นักเรียนนี่คือ
เดี๋ยวจะเอาขึ้นต้นดูเลย
ตาแต่ว่า
เออขึ้นต้นดู ดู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 แม่คำใสจับนอนแล้ว
อย่างอแง
เอ
เดี๋ยวบีบขี้แตก
อ เออดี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 จับแล้วจับแล้ว
เอาขึ้นไป
เออเอาขึ้นไป ไป ดูแม่จับเลยดูแม่จับได้ด้วย
เห็นไหม
ไป เอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งแม่มันจะกลับไปตัวเดิมแล้ว
ให้มันไป
กระดึบกระดึบ
ไม่ไปกระดึบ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 
นี่ค่ะแล้วครับ
กลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
กลับบ้านไปหาพ่อแม่นะจำไว้นะแอดมินบอกอย่าลงมา
กลับบ้านไปหาพ่อแม่นะ เฮ้ยโอ้โหมันกระดึบ
กระดึบกระดึบขึ้น ไปเลย
bye bye
โอ้
มีน้อย bye bye
เสือหันกลองหมดโอ้ยยืนพอ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บอก
เสือหันกลองโอ้ยยืนพอ โอ้ bye bye
bye bye bye bye
บาย
นอนแล้ว bye bye
ตัวหนอน
บอกมันนั่นถ้ากลับลง
นอนแล้วเอ้ย นี่มาไทย
bye bye ตัวหนอน
มา
bye bye ตัวหนอน
หรือมาไทยเบีย bye bye นะนี่นี่
บ๊ายบาย
เออเบีย bye bye ละออแล้วอ่ะ bye bye นอน bye bye นอน
บ๊ายบาย
น้องจะไปไหนเนาะ
เออ bye bye นอน bye bye นอน
อ่าทำไมไม่ขึ้นนอนหลับทำไม
หนอนจะไปไหนเนาะไปหากินที่ไหนต่อเนาะ
ไปขึ้นบ้าน
เออ
โอ้ไม่ขึ้น
<laughs>
อุ้ยไอ้นั้นดูกระดึบกระดึบไปเลย โอ้ โหไปแล้วไปแล้ว
โอ้ขึ้นไปสุดแล้ว
เอาแล้วมันจะไปยังเอามันข้ามไม่ได้มันไม่มี
เอา
อ้าว
ขากระโดด
แม่กับสายเอาให้มันจับติดกิ่งน้อย
แม่มันติดต้นนะมันติดต้น
น้องข้ามไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
เร็ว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 
นะกระโดดไม่ได้
เหรอข้าม
เออมันติด
นะ
ไม่ได้เหรออ้าว
ต้นแล้ว มันข้ามไม่ได้
ข้ามไม่ได้โอ้โอ้โอ้
แม่ต้องเอาไม้ไปอยู่ใกล้ใกล้ใกล้ๆชิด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 
เอาให้มันชิดๆหน่อย
ชิดก็ไม่ได้
เออ
อ้าว อ้าวขึ้นไปหาพ่อแม่เด้อเอาขึ้นทำไม
มันลื่นมันลื่นมันขึ้นไม่ได้บอก
อ้า ว
เอาต้นนี้มันลื่นไหม
มันมาแต่ใส่
ทำไมขึ้นไม่ได้วะโอ้โอ้ โอ้
ว้ายแม่กำสายตดใส่คอย
อีหยังเนาะบาดนี้เนาะ
ปิดจมูก ปิดจมูกลูก แม่กำสายตด
มินน้อย
ปิดจมูก
เสียงอะไร
โอ้ยตดแตก
ฮะ เสียงอะไร
โอ๊ยกลัว
งานนี้ไม่ได้ดูหนอนแล้ว
ฝนไม่ตกตดร้อง
อ้าว
แตกเลย โอ้
โอ๊ยกลัวจน
ไม่แม่กำไสก็ทำอย่างนี้ไง
ตดออกเลย
อึดอึดอึดทีนี้ลมมันออก อ่ะลูกอ่ะอ่ะ มันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้วมันไปหมดแล้วมันขึ้นต้นไม้แล้ว
ตัวไหนมันขึ้นไปแล้วนี่ตัวนี้ก็นอนอยู่ตรงนี้เลยนี่
อ่ะเร็ว
ว้าว
ดูมัน
มันขึ้นต้นไม้หมดแล้ว
ไหน
อีกตัวหนึ่งมันไม่มี
นี่มันเกาะนอนหลับอยู่
อ๋อมันอยู่บนต้นไม้แล้วมันไม่ได้อยู่กับที่พื้นที่ไหน
นี่ตัวนี้ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนี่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 
เอ๊ะอันนี้ลิงนะ
นี่ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้นี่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 
ลิงไม่ยอมหลุด นั่น มันไม่ได้ไปไหน
มันก็ มันตกแล้วมันตกใจมันก็ไม่อยู่
มาเร็วเร็วลง
นี่ตัวนี้เป็นสอง
มันไม่มีอะไรลูก
ไปถ่ายอะไรมา 3
ตัว
ไปไป
นาทีพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไปดำไป
ไปดูนางรำไป
เดี๋ยวไปตรงนี้มันไม่มีตรงนี้มันไม่มีตรงนี้ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้วมันอยู่ต้นหมดแล้วลูก
ไม่มีแล้ว
โอ้โห
แม่คำใสเอาไปหมดแล้ว
สวยจังเลยชุดนักเรียน
นี่นะ
ตอนนักเรียนสวยจังเลย
นี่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 
<laughs> แตกตื่นแตกตื่นกันหมดเลยพี่น้องเอ้ยดู
นี่แหละนี่มันนอนอยู่ตรงนี้แหละมันหลับแล้วอันนี้มันก็หลับมันเหนื่อยเพราะว่าแม่บอกว่าถ้าดื้อแม่จะบีบมันเลยก็เลยมันก็ไม่ดื้อไง
นะ <laughs> เออเออเออ เออมันไม่ดื้อเลยลูก
นี่อันนี้ก็ไม่ดื้อนะ
เออเห็นไหมมินน้อยไม่ต้องกลัวลูก
บอกว่าแอดมินน้อยกลัวอย่าดื้อ
อืม
แม่บอกมันก็เลยหยุดไง
เออแม่คำสั่งแม่ไปแล้วไปหาป้าแตนแล้วงานนี้
ป้าแตนไปล้างแล้วนี่
อ่ะนี่ค่ะ FC
โอ้ยร้องไห้หาป้าแตน
กินจนหมดเลย
ชื่ออะไรเนาะนักเรียน
นี่เขาเรียกว่ากินหนอนกิน เขาเรียกว่าดอกอะไรนะดอก กันหมดแล้วนะคะเออนางรำมาแล้ว
ไหนละนอนไหนละนอน
ใช่มันกินดอกกำลังสวยเลย
ไปไหนแล้วล่ะ
มันหนอนนู่น อ่ะนะคะ
ไปไม่รู้
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ